ถ้าสมมติว่า4ขวบแล้วยังพูดไม่รู้เรื่องเลยนะคะ1ความสัมพันธ์เราต้องดีก่อนนะความสัมพันธ์เราต้องดีลงไป มีเวลาให้ลูกแล้วหรือยังคำว่าพูดไม่รู้เรื่องน่ะ เราอะพูดกับลูกให้เขารู้เรื่องแล้วหรือยังนะคะ เหมือนที่ครูแหม่มยกตัวอย่างให้ว่าหนูจะเอา อะไรเอาสีเหลืองหรือสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยพูดแต่ปาก น้องก็ยังแบบเบลอๆอยู่เลยว่าอะไรคือเหลืองอะไรคือเขียวสมมุตินะเนี่ยนะสมมุติ อะไรที่แม่พูดคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นการพูดการตั้งคำถามการบอกการสั่งของเราต้องชัดเจนเช่น ลูกจะเอาสีเหลืองหรือลูกจะเอาสีเขียว เอาอันไหนดีเหลืองหรือเขียวนะคะเราต้องให้ชัดนะ เห็นชัด ได้ยินชัด ได้รับสัมผัสได้กลิ่นได้แบบโอ้โหคือกระตุ้นระบบประสาทแทบทุกส่วนนะคะ ถ้าสมมุติว่า ลูกหมุนสิหมุนหมุนฝาขวดหมุนฝาขวด หมุนเลยหมุนหมุน แล้วพูดเฉยๆเด็กเขาจะไม่เข้าใจนะอะไรคือคำว่าหมุนแต่ว่าถ้าเราเอามือมาจับแล้วเราก็ประคองมือน้องอะค่ะประคองมือน้องหมุนอีกนิดนึงอ่ะกดลงไปด้วยแล้วก็หมุนด้วยนะจับแน่นๆแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะคะเราทำแบบนี้น้องเขาจะอ๋อ ได้รับสัมผัสได้รับรู้ว่าอ๋อการหมุนมันแปลว่าอย่างนี้การดึงมันแปลว่าอย่างนี้นะคะนั่นแหละน้องจะเข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้น หนู เอา แพมเพิร์สไปทิ้งขยะลูกนะคะ อะไรคือสิ่งนั้นอะไรคือแพมเพิร์สอะไรคือผ้าอ้อมอะไรคืออะไรหนูเอาเสื้อไป เก็บที่ตะกร้าผ้าลูกนะคะเขาอาจจะถือเสื้อไปรู้จักเสื้อแต่ไม่รู้จักตะกร้าผ้าแบบนี้ก็มีเพราะฉะนั้นการที่เราอยากให้น้องรู้เรื่องหรือทำอะไรแล้วเข้าใจมากขึ้นเราจะต้องพาน้องทำก่อน เราอาจจะต้อง พาน้องจับเสื้อเดินไปจับเสื้อปะ เราเอาเสื้อไปไว้ที่ตะกร้าผ้ากันนะคะก็จับเสื้อแล้วก็เดินไปที่ตะกร้าผ้านี่เจอตะกร้าผ้าแล้วเสื้อลงไปเลยปล่อยวางเสื้อที่ตะกร้าประมาณนี้นะคะคือ รู้จักสิ่งนั้นๆ รู้จักคำศัพท์ของสิ่งนั้นๆรู้จักความหมายรู้จักว่าคุณพ่อคุณแม่สั่งอะไรนะคะเอาเสื้อไปใส่ที่ตะกร้าก็ต้องรู้จักเสื้อรู้จักตะกร้า ครั้งแรกไม่รู้ครั้งที่สองครั้งที่สามก็จะรู้นะคะเมื่ออันนี้เริ่มรู้จักแล้วปะเราจะไปข้างนอกกันแล้วนะไปหยิบรองเท้าใส่รองเท้ากันเถอะอะไรอย่างเงี้ย โอ้เราจะไปข้างนอกกันแล้วนะเอ๊ะกุญแจรถแม่อยู่ไหนนะ ช่วยแม่หากุญแจรถหน่อยสิ มีเกมเล่นกันนะคะ เพื่อฝึกให้ลูกรู้จักสิ่งของเหล่านั้นมากขึ้น
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือ
ป้าแหม่ม
รายละเอียดเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ ใส่ไม่ได้มา